สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้าจุดหกสาม ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองจุดห้าห้า ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดสองเจ็ด อ่อนตัวลงมาประมาณ สี่จุดสามแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ การประชุมของธนาคารกลางยุโรปในวันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ว่า อี ซี บี จะเริ่มปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหรือไม่ เพราะอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นและเศรษฐกิจที่ขยายตัวได้สร้างแรงกดดันให้ อี ซี บี ต้องยุติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงิน ซึ่งสกุลเงินยูโรได้รับแรงหนุนจากประเด็นดังกล่าวและพยุงราคาทองคำไว้ แต่อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนในตลาดทองคำมีท่าทีระมัดระวังเข้าซื้อทองคำ เพราะราคาตอบรับข่าวในเชิงบวกไปบางส่วนแล้วแนะนำให้นักลงทุนรอดูความชัดเจนจากนายมาริโอ ดากี้ ประธาน อี ซี บี ผ่านการแถลงข่าวในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเมื่อจีนเตรียมทำการซ้อมรบหลังสหรัฐติดตั้งระบบ ที เอช เอ เอ ดี กระทรวงกลาโหมของจีนมีการเปิดเผยว่าจีนยังคงทำการซ้อมรบโดยใช้กระสุนจริงและทดลองอาวุธใหม่ ต่อไปเพื่อเป็นการป้องกันความมั่นคงแห่งชาติ ทั้งนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมได้มีการตอบข้อซักถามเรื่องการติดตั้งระบบต่อต้านขีปนาวุธ ที เอช เอ เอ ดี ของสหรัฐในเกาหลีใต้ ซึ่งทางการจีนแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากท่าทีการกีดกันการค้าที่ชัดเจนขึ้นในฝั่งสหรัฐยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำ ทั้งนี้สหรัฐเริ่มสอบสวนกระบวนการนำเข้าอลูมิเนียมอ้างวิตกทางด้านความมั่นคงแห่งชาติ โดยกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเปิดเผยประเด็นดังกล่าว ว่าการที่สหรัฐนำเข้าอลูมิเนียมจำนวนมากจากจีนและประเทศอื่นๆก่อให้เกิดอันตรายต่อความมั่นคงของชาติหรือไม่ โดยขั้นตอนนี้นำไปสู่การประกาศใช้ข้อจำกัดการนำเข้าอลูมิเนียมในวงกว้าง รัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐกล่าวว่าการสอบสวนนี้มีความคล้ายคลึงกับการประกาศของสหรัฐในสัปดาห์ที่แล้วเรื่องการนำเข้าเหล็กกล้า อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับแรงหนุนเพิ่ม คาดเยอรมนีมีจำนวนผู้มีงานทำแตะระดับสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนโดยเฉพาะเยอรมนีที่มีทิศทางดีขึ้นยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและพลังงานของเยอรมนีเปิดเผยว่ารัฐบาลเยอรมนีคาดการณ์ว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมและอัตราการจ้างงานของประเทศจะมีการขยายตัวขึ้นโดยมีการนำเสนอรายงานทางด้านการคาดการณ์เศรษฐกิจประจำฤดูใบไม้ผลิของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจำนวนผู้มีงานทำจะทำสถิติสูงสุดในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ระดับ สี่สิบสี่จุดสี่ ล้านคน ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ธนาคารกลางยุโรปจะแถลงมติอัตราดอกเบี้ย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที จะเป็นการแถลงผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปจากนายมาริโอ ดากี เวลาเดียวกันทางฝั่งสหรัฐยังมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน และดุลการค้าประจำเดือนมีนาคม รวมถึงสต็อกสินค้าภาคคงคลังภาคค้าส่งประจำเดือนมีนาคม และเวลาสามทุ่มทางฝั่งสหรัฐมีการเปิดเผยยอดทำสัญญาซื้อบ้านที่รอปิดการขายประจำเดือนมีนาคม สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม และ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน เน้นการลงทุนระยะสั้นและติดตามการเคลื่อนไหวของราคา โดยหากราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้น ทดสอบแนวต้านในโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้หากไม่ผ่าน อาจจะมีการแบ่งขายทองคำและรอเข้าซื้อคืน เมื่อราคาไม่หลุดแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้อาจจับตาโซนแนวรับดังกล่าวอย่างใกล้ชิด ซึ่งหากราคาไม่หลุดราคายังมีแนวโน้มหรือมุมมองเชิงบวก แต่ว่าหากหลุดโซนดังกล่าวอาจจะต้องชะลอการเข้าซื้อออกไปเพื่อรอดูการตั้งฐานของราคาอีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ